แฟนคลับเป็นปลื้มค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ เมื่อศิลปินมากความสามารถนะคะ แถมหล่อสุดๆอย่างแจ็คสัน หวังนะคะ หรือว่าแจ็คสัน GOT เซเว่นค่ะ ได้รับรางวัลที่สุดยอดมากๆ อีกหนึ่งรางวัลนะคะ ซึ่งรางวัลนี้นะคะทำให้เหล่าแฟนคลับทั้งอากาเซ่แล้วก็แจ็คกี้นะคะ ต่างก็ภาคภูมิใจกันเป็นอย่างมากนะคะ โดยรางวัลนี้ค่ะ เป็นรางวัลที่ตอกย้ำได้ว่าแจ็คสันนะคะ คือศิลปินอันดับหนึ่งของจีนในเรื่องผลงานจริงๆนะคะ เพราะว่าแจ็คสันนะคะสามารถขึ้นอันดับหนึ่งได้ทั้ง สิบหก แพลตฟอร์มโซเชียลและสตรีมมิ่งระดับนานาชาตินะคะ งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มแจ็คสันนะคะ ที่ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้นะคะ ซึ่งต่อไปในวันข้างหน้านะคะเหล่าอากาเซ่แล้วก็แจ็คกี้ค่ะ ก็หวังว่าแจ็คสันนะคะ จะได้รับรางวัลแบบนี้ไปตลอดทุกๆปีนะคะ เพราะว่าความสามารถและความมุ่งมั่นของเขามีเกินร้อยอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะไปต่อกันที่ยองแจค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีคนคึกคักค่ะ คุณผู้ชมตีสองตีสามยังไม่หลับไม่นอนนะคะ มาคุยกับแฟนคลับอีกแล้วนะคะ ยองแจค่ะ แฟนคลับค่ะ ก็ถามยองแจว่าในอนาคตพวกนายจะจัดคอนเสิร์ตอีกไหมนะคะ ส่วนยองแจค่ะตอบว่าในอนาคตพวกเราจะต้องจัดคอนเสิร์ตกันอีกสิครับอ่าหลังจากที่ยองแจนะคะ ได้พูดคุยกับแฟนๆนะคะ ยองแจเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะมา good night แฟนๆนะคะ บอกฝันดีแฟนๆด้วยนะคะ โดยบอกว่าทุกคนอย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ไปนอนได้แล้ว อย่าเครียดแล้วก็นอนหลับให้สบายนะ นี่ก็คือ good night จากยองแจนะคะ ใครได้ยินแล้วนะคะ ก็ต้องนอนหลับฝันดีแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าหนุ่มหล่ออย่างยองแจมา good night ขนาดนี้นะคะ เราก็ต้องเชื่อฟังนะคะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ที่ฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ช่วยกันกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า